ยุวทูตน้อยหมอสะอาดเกิดมาเพื่อโลกยิ้ม ว้าว พี่กล้วยขยันแยกขยะ เรามาดูการจัดการการแยกขยะทั้งสองแบบนี้กันนะคะ แบบที่หนึ่งคือ นางฟ้าพิทักษ์โลก มีเคาน์เตอร์หมอสะอาด คอยจัดวางการแยกขยะเป็นหมวดหมู่อย่างสะอาด สง่างามและมีระเบียบ เรียบร้อย เป็นนวัตกรรมใหม่ในการแยกขยะค่ะ ส่วนแบบที่สองเป็นการทิ้งขยะลงในถุงดำเป็นแบบโบราณ ทั้งง่ายสะดวกรวดเร็ว แถมมีกลิ่นเหม็นเน่ามากๆเลยค่ะ โอ้ยหนูทนไม่ไหวละ ขอไปที่เคาน์เตอร์หมอสะอาดจะดีกว่าค่ะ ทั้งสะอาด สวยงาม บรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วแยกเสร็จแล้ว สามารถนำไปขายได้ หรือจะนำไปรีไซเคิลได้ทันทีเลยก็ได้ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เย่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 ไปที่เคาน์เตอร์พี่นางฟ้าดีกว่า โห เคาน์เตอร์ตอนนี้สะอาดมากเลยค่ะพี่นางฟ้า โอ้พี่นางฟ้าครับทำไมตอนนี้เคาน์เตอร์สวยจังครับ ไม่มีขยะเกลื่อนเมืองเลยครับ ว้าว เมื่อเราแยกขยะกันแล้วก็จะทำให้โลกยิ้มน่าอยู่ แต่ถ้าเราไม่แยกขยะ โลกก็จะไม่น่าอยู่ แถมร้อนมากๆด้วยค่ะ ยุวทูตน้อยหมอสะอาด ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาแยกขยะเพื่อโลกยิ้มกันเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ